รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะมีเวลาลืมตาตื่นไม่กี่วัน ปล่อยตัวไปวันๆเฝ้ารอสักวันจะหยุดหายใจ นี่แหละคือชีวิตคือเราจะเขียนมันอย่างไร ลงมือทำตามใจจะเป็นอะไรก็เลือกเอารักถ้อยคำดีๆในใจที่ยังไม่เคยใคร ก็คงหมดความหมายแน่นอน ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวัน มันคงเป็นเพียงฝันลอยลอยที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน สุดยอดคือใครที่โลกให้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอาจต้องมัวมองหากเธอช่วยประคองคงร้องลันลันลันลาจากนี้จะพาเธอบินให้ไกลจนสุดปลายฟ้าปล่อยให้ช่วงเวลาพารักของเราให้ลอยไปให้รักลอยไปถึงสุดยอด
มีความเชื่อมีความฝันและเคือมีเพียงแค่สามสิ่งแล้วฉันจะไปทางช้างเผือกหวังให้เจอไทยยานจะเป็นยานแม่ของคนใจกล้าจะฝากรอยเท้าไว้บนดวงจันทร์ให้เหมือนนักบินอวกาศนาซาถ้าไปสู้ไม่รอดต้องรอดสุด
Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimit ออกลายซ่า
ดัชชี่ไบโอ ประโยชน์ดีๆ มีได้มากกว่าด้านเดียว วีต้าเบอรี่ เจอแบบนี้ทุกวันต้องวีต้าเบอรี่เท่านั้น
อะไรนะ ไอ้สิงไปขึ้นศาลเหรอวะ
ฟังให้จบก่อนสิพี่ต้าไอ้สิงห์เนี่ยมันไปเชิญเทวดาขึ้นศาลพระภูมิ
มันมีอะไรอ่ะ
ขโมยเครื่องเส้น เฮ้ยไอ้บ้าพี่ต้าเรียนจบมาได้ยังไงวะฉันหมายถึงไอ้จิ๋มเนี่ยมันไปบุรีรัมย์มันไปทำบุญบ้านมัน
กลับบ้านก็พูดจาไม่ชัดเจนอ่ะหายใจหมดเลยอ่ะ
ใจหาย
ผมว่าพี่ต้าเนี่ยเก็บแรงไว้ตกใจเรื่องที่พวกเรากำลังจะบอกต่อไปนี้ดีกว่าครับ
ได้เลย ฉันพร้อมจะตกอกตกใจแล้ว มา
เร็วไปปะ
ยังไม่ได้บอกเลย
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
ดังม่วนใจตอบรับวงดรีมเฮาส์ให้ขึ้นโชว์เย็นนี้แล้วครับพี่
เห็นไหมพี่ต้าโอกาสของเรามาถึงแล้วเราจะได้ปล่อยของแล้วพี่ต้า
ฟ้ามีตา เบื้องบนรับรู้ฟ้ามีใจฟ้ามีดวงตาฟ้าเหลืองไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้าเหลือง
ฟ้าเหลืองผิด
วงดรีมเฮาส์ได้เวลาที่เราเนี่ยจะไปประกาศศักดาเลยเว้ยเฮ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
เป็นไร
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
สุดยอด
ผม มาแล้วนี่ ช่วยไปขี้เหร่ไกลๆก่อนจะได้ไหมครับเราเนี่ยพูดถึงของวง Dream House กันอยู่ไม่ได้มาเรียกชื่อนายเลยออกไปก่อน แม่ นี่เนี่ย น้องๆฟังกันต่อ ซีเรียสแล้วนะ ถนนแห่งความฝัน เปิดรับ Dream House แล้วมุ่งมั่นตั้งใจทำให้สุดชีวิต สุดกำลังสุดความสามารถ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพวกเราเนี่ย สุดยอด ฝันให้ไกลไปถึงสุดยอด
โกนทำไมเล่า พูดเบาๆก็ได้มาแล้ว
ไม่ได้เรียกชื่อนายมันเป็นคำแบบ ว่าสุดยอดอะไม่ได้มาเรียกชื่อนายออกไปก่อนนะครับโอ้ แหม
ไปกันแต่เช้าเลยเว้ย
ฝันให้ไกลไปให้ถึง ไป เดี๋ยวมันเดินออกมาอีก เบื่อแล้ว ฝันให้ไกลไปให้ถึงสุดยอด ไปซ้อมกันต่อ
สุดยอด
สุดยอด
ครับผม ว่าไงครับ
บ้าป่ะ ฉันไม่ได้เรียกแกเว้ยฉันอุทานในความดีใจที่ลูกโบงฉันน่ะได้ไปเดี่ยวเปียโนร่วมกับนักร้องประสานเสียงอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เว้ย
ใช่เพราะว่าร้านม่วนใจอะตอบรับโชว์ของฉันแล้วนี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงอะไม่มีทางได้ไปโชว์หรอก
เหรอได้เดี่ยวเปียโนด้วยเหรอฮะ ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งที่9แล้วเหอะ
โอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยว้าว
ขนลุกมากไหม เนี่ยไอ้แค่ลานม่วนใจเนี่ยถือว่าออเดิร์ฟเว้ย ของจริงจะต้องไปต่อยอดที่คาร์เนกี้ฮอลล์ เข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ
แต่อย่างเองนี่ท่าทางวาสนาจะไม่มีนะ รดน้ำพรวนดินสักหน่อยเนี่ยนะอย่างมากก็ได้แฟนคลับประเภทจิ้งจกตุ๊กแกกิ้งกือแมงกะชอนหรือถ้าเป็นคนอย่างมากก็คงจะเป็นนั้นหนอเองอะ ให้ปุ๋ยหน่อยปะ ไป
เอ้ยสุดยอด สุดยอด ไอ้สุดยอด
โอ้โหอะไรนะ
น้าเรียกทำไมไม่ขานวะ
ก็ไม่รู้นะว่าอุทานเนี่ย มีอะไรเนี่ยโอ้เจ็บมาก
เอ็งรู้หรือเปล่าว่าไอ้วงดีมเฮาส์อ่ะ มันจะได้ขึ้นโชว์ที่ลานม่วนใจอ่ะ
ว้าว
แล้วน้าก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสดีของเอ็งเลยนะเพราะว่าน้าจะให้เอ็งขึ้นไปโชว์ด้วย
วาย
เอ็ง จะต้องขึ้นไปตีระนาดเปิดวงดีมเฮาส์
อุ้ยนะมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอนี่โอกาสมีสำหรับคนที่พร้อมแต่หนูยังไม่พร้อม
เอ้ยยังไม่พร้อมเอ็งก็ทำให้มันพร้อมสิวะ ไม่รู้ล่ะเย็นนี้เอ็งต้องขึ้นตีระนาดที่ลานม่วนใจ และอย่าทำให้ตระกูลเราขายหน้าล่ะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจแน่ นะ
จะแค่ไหนฉันก็จะพูดจนบันทึกของฉันไป แต่ฉันจะไปแอบแอบกู
แหมชะเอมหลานล้าชินะคราวเนี้ย
แน่นอนสิวันนี้วง Dream House เนี่ยจะได้ไปโชว์ที่ลานม่วนใจทั้งทีไม่แน่นะวันนี้อากูอาจเดินควงเฮียมาแล้วแบบประทับใจวง Dream House อย่างเงี้ยแล้วก็แบบพาออกเทปอะดังไม่อยู่เรื่องนะดังไม่อยู่เรื่องนะ เดี๋ยวก่อนจ่ายตังค์ก่อน นี่จ้ะ ไม่ต้องทอนนะจ๊ะวันนี้เจ๊ลมดีไปสมทบทุนโครงการ AFS นักเรียนแลกเปลี่ยนทำศัลยกรรมที่เกาหลีปะ
ไฟมีหมด
โอ้โหแดดแรงขนาดนี้เนี่ยนะ
ฝนมีวันแรง
ได้ข่าวปีที่แล้วน้ำเพิ่งท่วมเฮ้ย
สลากยังมีกินแบ่ง
โดนกินทุกงวด
แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
เรื่องแกไอ้บอส
แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน
โอ้ยเปลี่ยนมากี่คนแล้วเนี่ย
แต่เปลี่ยนยังไงยังไงรักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อุ้ย ไอ้บอสไอ้บ้าไอ้บอสไอ้บ้าไอ้คนบ้าแกเป็นไรของแกเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ยติ๊กชิโร่นี่เหรอวันเนี้ย แกนี่มันกล้ามากนะเนี่ยกล้ามากเขารุ่นพ่อเราแล้วนะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่โตชีริกติ๊กชิโร่คน never die เลยนะ
พี่โตชีริกอ่ะเขา never die แต่ถ้าแกไม่หยุดพูดเนี่ยแกเนี่ยจะตาย
ช้าก่อนชายเอ็ม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนทั้งแปรงเปลี่ยนทั้งยาสีฟันเลยนะ
หรือว่าเขาไม่ชอบเพลงนี้
บ้า
เองจะกุ้มอกกุ้มใจไปทำไมวะไอ้ยอด น้าว่านะ เองน่าจะภาคภูมิใจในตัวเองนะ เพราะเองเนี่ย กำลังจะทำให้พวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ได้รับรู้ถึงมรดกทางดนตรี ซึ่งเป็นมรดกของไทยเรา เองน่าจะภูมิใจนะ
คือ ภูมิใจมันก็ภูมิใจอยู่หรอกนะแต่มันไม่มีของอะไรไปโชว์เขาเลย
กระบี่อ่ะ มันอยู่ที่นี่เว้ย
หัวนมเหรอ
ตลกไม่ดูเวลา หัวใจเว้ย น้าจะบอกเอาไว้ให้นะเว้ย ถึงฝีมือจะสูงส่งแค่ไหนอ่ะมันก็จะดูไร้ค่าถ้าพลังใจอ่ะมันมาไม่พอ เอง จะต้องประกาศเจตนารมณ์ให้คนเขารู้ ทางระนาดของตระกูลของเราอ่ะ มันจะต้องคงอยู่คู่กับแผ่นดิน
ทุบโต๊ะทำไมนะมันขึ้นเลยเนี่ยนะ หนูจะไม่ให้น้าเสียที่น้าต้องพูดยาวขนาดนี้ ให้ตีเพลงอะไรน้าบอกหนูมาเลย
นี่ไงเพลงอะไรนี่คือปัญหา เพลงอะไร ตีออกไปแล้วมันจะต้องสะดุดหู คนฟังจะต้องรู้จัก โสตประสาททุกโสตประสาทจะต้องรับรู้ถึงเพลงเพลงนี้เพราะฉะนั้นมัน คือเพลงอะไร เอ็งว่าเป็นเพลงอะไรดีวะ
โอ้ หนูจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่ช่วยกันคิดเลย ไปแล้วเว้ยขึ้นหลังคาไปแล้วเว้ย